ไร่นาการ์เด้นสวัสดีค่ะ เย็นๆนะคะมาเดินเล่นในสวนทุเรียนค่ะ นี่ค่ะ ดอกทุเรียนร่วงนะคะ พื้นเต็มพื้นขาว สวยงามค่ะ นี่คือดอกทุเรียนที่ร่วงลงมานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ มาชมดอกทุเรียนบานกันค่ะ นี่ค่ะ เกสรตัวเมียนะคะ ที่เห็นสีส้มๆเนี่ยค่ะ ส่วนขาวๆนั้นเป็นเกสรตัวผู้นะคะ ขาวๆรอบๆค่ะ คล้ายๆดอกกะหล่ำดอกนะคะ นี่ค่ะ ขาวๆตรงนี้นะคะ นี่ดอกตัวเมียนะคะ ส่วนนี้ตัวผู้ค่ะ ดอกทุเรียนบานแล้วนะคะ บานเต็มต้นแล้วค่ะ แล้วก็ร่วงลงพื้นนะคะ ร่วงลงลงพื้นสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายจากด้านบนนะคะช่วงนี้ต้องถ่ายดอกทุเรียนกันค่ะ เพราะดอกทุเรียนเริ่มบานสวยนะคะ พอหลังจากนี้มันจะไม่สวยแล้วค่ะ ถ่ายช่วงบานๆค่ะสวัสดีค่ะ ไร่นาการ์เด้นสวัสดีค่ะ มาเยี่ยมชมดอกทุเรียนในสวนกันนะคะ ดอกทุเรียนบานแล้วค่ะ บานแล้วก็ร่วงขาวเต็มพื้นเลยค่ะ อย่างเห็นนะคะด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกทุเรียนบานตอนเย็นนะคะ จะหอมๆสวยๆค่ะ ค่ะ มาดูดอกทุเรียนบานกันนะคะ ตอนเย็นๆค่ะบานแล้วก็สวยกลางคืนหัวค่ำอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ่ายช่วงกลางวันดอกจะไม่ค่อยบานเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้จะหอมๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่พอบานแล้วร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ สวยงามค่ะด้านล่างค่ะ นี่ค่ะจะดูด้านล่างนะคะ ที่ที่บาน ร่วงเต็มพื้นนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ดอกร่วงๆนี้เราไปเสียบก้านไม้ไผ่หรือว่าเสียบกับ ก้านมะพร้าวนะคะ แล้วก็รอไปเสียบใจกันมันจะหอมค่ะ นี่ค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ ค่ะ แล้วไปดูต้นอื่นกันนะคะ จะถ่ายต้นที่มันเตี้ยๆค่ะ ดูง่ายนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ย เกสรตัวผู้ก็ร่วงไปแล้วเนี่ยเป็นตัวเมีย อันนี้เป็นลูกแน่นอนค่ะ ถ้าเห็นยาวๆแหลมๆนี่คือเป็นลูกแล้วนะคะ บางช่อดอกมีใบด้วยนะคะ ดอกทุเรียนนี่ค่ะ อย่างตรงนี้เราเห็นใบออกมาตรงนี้นะคะ นี่กำลังปลีนะคะ คล้ายๆดอกบัวเหมือนกันค่ะ ขาวหอมๆค่ะ สวัสดีค่ะ ทายกันได้นะคะ มาชมดอกทุเรียนยามเย็นด้วยกันค่ะ อย่างนี้พอติดลูกแล้วก็จะร่วงลงมาแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าติดทุกลูกนะคะ บางทีก็อาจจะร่วงอีกหลังจากนี้ค่ะ ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกนะคะ ตกตอนเย็นจกตกตอนเช้านะคะ เมื่อคืนก็ตกนะคะ ไม่ได้กรีดยางกันเลยค่ะ พี่น้องชาวสวนยางเมื่อคืนนะคะ แล้วก็คืนก่อนจากนี้หนึ่งคืนก็ลมพัดแรงค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ ทักทายมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ อ่า ไม่แน่ใจนะคะ เป็นภาษาค่ะ แล้วก็ส่งเป็นตัวการ์ตูนมานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ทักทายกันนะคะ ค่ะ เรามีหลากหลายนะคะ หลากหลายประเทศที่เยี่ยมชม หรือว่าเข้ามาเป็นติดตามไร่นา garden ของเรานะคะ มีหลายๆประเทศนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ กัมพูชา อ่า ประเทศ อ่า ลาว เวียดนาม แล้วก็พม่านะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ ก็เป็น อ่า แฟนคลับที่ว่าติดตามช่องของเราอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทักทายกันได้นะคะ แนะนำกันได้ค่ะ ว่าทุเรียนแถวโน้นเป็นอย่างไร ปลูกแล้วเหมือนกับที่เมืองไทยหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ช่อนี้นะคะ กิ่งกิ่งเล็กแต่ว่าดอก ดอกช่อดอกเยอะนะคะ กิ่งนี้ค่ะ ทุเรียนภาคใต้นะคะ ทุเรียนสุราษฎร์ธานีค่ะ ตอนนี้ออกดอกออกลูกประมาณนี้นะคะ นี่ดอกแรกนะคะ ดอกที่หนึ่งนะคะ มันจะมีรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง รุ่นที่สามค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่นที่หนึ่งค่ะ ทุเรียนภาคใต้จะเป็นช้านะคะ ปีนี้ ปีที่แล้วช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ช่วงวันวาเลนไทน์อ่ะจะบานอย่างนี้แล้วนะคะ ปีนี้เพิ่งจะบานค่ะ น่าจะช้ากว่าปีที่แล้วประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ทุเรียนนี้จะออกสู่ตลาดก็น่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะ ทุเรียนภาคใต้น่าจะออกช่วงปลายพฤษภาแล้วก็ต้นกรกฎาช่วงนั้นค่ะ นี่คือรุ่นที่หนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาถ่ายให้ชมกันก่อนนะคะ พอมันร่วงมันบานหมดแล้วมันจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วทีนี้มันจะถ่ายแล้วไม่ค่อยสวยค่ะ จะสวยอีกทีก็ตอนเป็นลูกโตๆแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมรับชมไร่นา garden ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ